สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้จะมาสอนการหา keyword นะครับของ Shutterstock ก็ถ้าเรามาที่เว็บไซต์ของ Shutterstock ด้านในแล้วนะครับ เข้ามาดูกันก่อนตอนแรกนะ ไปแบบไวๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เข้ามาหน้าของตัวเองนะครับ แล้วก็มาที่ Portfolio แล้วก็เลื่อนลงมา Keyword Suggestion เป็นวิธีการหา keyword โดยที่คนที่ไม่รู้นะครับว่าจะตั้งชื่อภาพว่าอะไรหรือว่า keyword มันมีอะไรบ้าง ก็มาหน้านี้นะครับ สมมุติเราจะเอาภาพของ CCTV นะครับ อันนี้ผมจะทำไว้ นี่ถ้าเราจะเอา CCTV อันนี้นะครับ เราก็พิมพ์เลย CCTV นะครับ แล้วก็หา ก็จะได้ตัวของกล้อง CCTV ทุกอย่างที่ขึ้นมาในเว็บ Shutterstock นะครับ เรากดสัก 3 อย่างที่มันใกล้เคียงกับรูปภาพเรานะครับ กด 3 รูปเสร็จปั๊บ เราก็เตรียมที่จะ Copy มันลงมานะครับ เราได้ 3 อย่างปุ๊บแล้วเนี่ย นี่เลยครับ มันบอกว่าวิธีการใส่ keyword มันมีแบบนี้เลยนะครับ คุณก็ลอกได้เลยนะครับ โดยการกดที่ add all นะครับ พอมันขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยก็ copy นะครับ พอ copy เสร็จ คุณก็ไปวางที่ของคุณนั่นแหละ นี่คือ keyword นะครับ ตัว CCTV ที่เราจะเอา ใครทำภาพอะไรก็ไปหาวิธีนี้ทั้งหมดนะครับ Search Keyword ตัวหนึ่งขึ้นมาใน Keyword Tool นะครับ เสร็จปุ๊บทำไงต่อ เราไม่รู้จะตั้งชื่อภาพว่าอะไรใช่ไหมครับ เราก็ไปที่หน้าแรกของ Shutterstock แล้วก็พิมพ์ CCTV หน้าแรกคือหน้าที่จะหารูปอันนั้นนะครับ อันนี้คือวิดีโอนะครับ เราก็ไปหาภาพถ่าย CCTV แล้วก็ค้นหานะครับ มันก็จะขึ้นภาพมา เราก็เข้าไปดูเลยนะครับว่าเขาตั้งชื่อภาพว่าอะไร แล้วเราก็มา adapt เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ลงได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปคิดใหม่อะไรใหม่นะครับ มันก็คือ keyword ทั้งนั้นแหละ เพียงแค่ว่าเขาจะหานะครับรูปไหนที่สวยที่จะเอาไปใช้งานที่ดีที่สุดนะครับ นี่เลย Modern CCTV Camera on the Wall นะครับ หลักๆก็คือ คำแปลเนื้อหาของเขาว่ามันอยู่บนกำแพง จะ blurred night cityscape background อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็คือการอธิบายภาพ นะครับ ว่าเขาอยากให้ภาพนี้มันอยู่บน background ของเมืองอะไรก็ว่าไปนะครับ การที่จะถ่ายแบบไหนหรือว่าเอาไป die-cut อะไรมานะครับ เราก็ Copy มาเลยนะครับ หรือเราจะเอาแค่ ส่วนเล็กๆ นิดเดียวก็พอนะครับ อ่ะนี่คือตัวอย่างนะครับวิธีการ จะลอกหมดก็ไม่ว่านะครับเขาไม่ได้บังคับว่ามันผิดกฎนะครับเขาไม่ได้มีกฎห้ามนะครับ ลองดูนะครับ เราจะตัดเอาแค่อะไรก็ได้ นี่คือวิธีการใส่ keyword นะครับ จบนะครับเพราะว่าทุกคนต้องทำภาพ และไม่ทราบว่า keyword ทั้งหลายเนี่ยมันจะใช้อะไรบ้างนะครับ แนะนำวิธีนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กด กระดิ่งติดตาม Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ มา บอกกล่าววิธีเทคนิคต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ การขายภาพนะครับ การตั้ง keyword แล้วก็ ตั้ง title ของรูปนะครับ